โอเคครับนี่คือจะพามาดูบ้านดินสุนหยวนนะครับดอยลางนะครับเดี๋ยวพาไปให้ดูครับ นี่นะครับจะมีลง ภูดอยลงชาดอยลางนะครับนี่ป้ายติดตัวนี้ครับ นี่ก็แหล่งท่องเที่ยวดอยลางนะครับ นี่ครับลงชาดอยลางก็มี เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านสุนหยวนครับบ้านดินนะครับ นี่เราไปดูนะครับ โอ้ยประตูล็อกนะครับผม ประตูล็อกเดี๋ยวเข้าไปก่อนครับ ช่วงนี้ปิดบริการอยู่ครับ บ้านสุนหยวนนะครับ นี่ก็ทางดอยพ่อครับตรงนี้บ้านดินนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ก่อนที่เปิดบริการนะครับ ถ้าหน้าหนาวนี่เปิดบริการนะครับ ตรงนี้ปิดอยู่ครับตรงนี้ ครับบ้านดินครับ เอานะครับท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับนี่คือม่องดอยลางนะครับนี่ ม่องดอยลางครับไปดูกันเลยลุย นี่ครับ ขึ้นแต่ขึ้นเนินหน่อยนะครับประมาณ100 เมตรครับขึ้นดอย แล้วจะเจอเลยครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเลยครับ นี่ครับโอ้โหช่วงนี้หญ้าขึ้นสูงมากเลย <laughs> นี่ครับใช้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับพามาเที่ยว <laughs> พามาเที่ยวรอบๆม่องดอยลางนะครับ ที่ท่องเที่ยวนะครับนี่ครับเขียนอยู่นะครับม่องดอยลางนะครับจุดชมวิว สองแผ่นดินโอ้โหดีครับนี่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ เราไปดูครับเราไปชมวิวรอบๆม่องดอยลางกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ที่จุดชมวิว ตำบล อบต.ดอยลางนะครับนี่ จุดชมวิวตรงนี้ครับ นี่ครับ มีหลากหลายชนเผ่าอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็บ้านดอยแหลงตรงนี้ก็ปางต้องเดือ ที่ผมอยู่ตรงนี้คือปางต้องคลองนะครับ ที่ท่องเที่ยวม่องดอยลางนะครับขอชุมชนม่องปางต้องคลองนะครับนี่ครับต้นไม้เยอะ นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่ครับมีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยครับ
갑자기 내게 나타 나 준 너
นี่ มีก๋วยเตี๋ยวขาย มีนั่นโต๊ะให้อยู่
난 아무 말도 할 수 가 없었지.
ไป ขอถ่ายกันเนอะ ครับถ่าย ลง
첫눈에 반 한 다는 이야기 가 널 보 는 순간 이 해 가 됐어.
แหล่งท่องเที่ยวดอยลางเนอะ ขายดีไหมช่วงนี้ อ๋อดีอยู่เนาะโอ้ขายดีอยู่
매 번 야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 
<laughs> ช่วงนี้เงียบๆหน่อยนะครับแต่หน้าหนาวนี่คนจะเต็มไปหมดเลย
불 러 널 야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 
ท่องเที่ยวดีจะมีชิงช้างด้วยครับตรงนี้
내 맘 을 고백하려 고 타이 밍 만 보는 나 그 런 나를 넌 보며
ไปเซลฟี่กันก็ได้นะครับ นี่ครับ ชิงช้างครับ นี่
왜 그러냐 고 묻 네 너 때문 에.
ครับเขาขี่กันแบบ ดีนะครับ ให้มึงลองขี่นี่ดิ
I'm going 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 crazy.
<laughs> มึงลองขี่มัน นี่ครับขึ้นมาจากถนนใหญ่ประมาณสัก
I'm going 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 crazy.
50 เมตรนะครับขึ้นมา ขึ้นเนินหน่อยนะครับ
무 뎌져 버린 내 가 슴 이 뛰 어.
ขอขี่ เดี๋ยวลองขี่ให้ดูนะครับ ลองขี่
I'm going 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 crazy, yeah.
นี่ครับ
시간은 계 속 흘 러 만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
ทางเข้าเที่ยวดอยลางนะครับ ครับ อากาศดีครับ
하지만 성급한 나의 고 백을 넌 거절 할까 두려 워 서
ครับดี ครับเดี๋ยวจากนี้เราจะพาไปดู วัดพระธาตุปันต้นเดือต่อนะครับ
매번 야야야 야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나.
ครับ
그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy.
นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพระธาตุนะครับ
어 쩔 수 없는 걸 널 보 면 아 무 런
อันนี้จะหนมขึ้นนะครับลำบากหน่อย <laughs> มันต้องขึ้นแน่
일도 할 수 없 는 걸.
น้ำฝนอยู่ลำบากหน่อยครับแต่ก็มีรอย
I'm going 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 crazy.
รถ รอยกองหินเล็กๆอยู่ครับแล้วก็ขึ้นไปได้อยู่ครับนี่ครับ บางต้น
오 늘은 너 에게
มอนนะครับนี่ ชาวบ้านอยู่ครับมีลมชา
내 맘을 고 백할 게.
องุ่นก็มีนะครับ เราไปดูขึ้นไปดูพระธาตุนะครับ
내 맘 을 받 아줘.
นะครับมีหมา 3 ตัวแต่ต้องรักเราวันนี้
영 원히 테니.
นี่ครับดูพระธาตุครับ โอ้หมาน่าจะตัวครับนี่
I'm going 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 crazy.
โอ้
I'm going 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 crazy.
ตอนนี้ครับ
무뎌져 버린 내 가 슴이 뛰어.
นี่ครับมาดู นะครับ
I'm going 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 crazy,
ขอขึ้นไปเอลได้แล้วครับ ขอขึ้นไปเอลได้แล้วครับ ครับ
yeah. I'm going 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 crazy.
ขึ้นไปบนพระธาตุครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะมาดูว่า
어 쩔 수 없는 걸 널 보 면
เทพอะไรครับ พระธาตุครับ
I'm going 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 crazy.
วัดพระธาตุดอยลางนะครับป้ายอยู่ตรงนี้
내
ชาวบ้านเขานับถือเคารพนะครับตรงนี้ นี่ครับป้ายอยู่ตรงนี้ นะ ไล่ไทยเลย เราครับเราจะพาไปดูจะพามาดูตรงนี้นะครับพระธาตุดอยลางนะครับ ติดตามมากันเลย นี่ครับ อันนี้ก็อุ้ยมี งูเจองู นี่ครับ เห็นนะพระธาตุดอยลาง นี่ครับมีสร้างหลุมลงไปตรงนี้ด้วย โอ้ ออกดีเลยนะ เดี๋ยวไปดูรอบๆพระธาตุก่อนครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตก่อนครับ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับนี่ครับพระธาตุ ยุคสมัยขุงสาง ตรงนี้นะครับ มีน่ากินมากนะครับ มันเป็นวัตถุโบราณมากนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่สมัยก่อนยังตั้งถิ่นฐานมายุคขุนสานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเข้าอุโมงค์นะครับ ตรงนี้อุโมงค์ไหลโหงนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ อุ้ย เงาะ งูตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เงาะ เฮ้ย มันเข้าไปนี่หายแล้ว โอ้ย นั่นไง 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 งู นั่นไง เห็นไหมงู นี่เจองู โอ้โห นู่น ไปแล้วครับ ไป มา เราเข้าไปดูตรงนี้กัน นี่ครับ มันจะมีทางลงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู มีใครอยู่ เห็นไหม เข้าไปได้ครับ โอ้ย นี่ครับ เข้าไปลึกมาก มันต้องมีไฟฉายครับ ไม่มีไฟฉายไม่กล้าเข้านะครับ เข้าไปก่อนนะครับตรงนี้ น่ากลัวครับ เราเข้าไปดูฝั่งนู้นต่อ เดี๋ยวเราไปเที่ยวฝั่งนู้นต่อนะครับ ไหนไม่รู้นะ บอกว่า นี่ครับ ตรงนี้ปิดประตูอยู่ ตรงนี้เข้าไปดูไม่ได้ มันก็เปิดอยู่นะ มืดตึ๊บ เดี๋ยวไปดูอีกหลุมหนึ่ง ตรงนี้ก็มีนะครับ ถังทักเก่าขุนสา โอ้ นี่ก็มีนะครับ น้องรอบพระธาตุเลยครับ บรรยากาศดีจริงครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้านปางนายต่อนะครับ หมู่บ้านใหญ่ของไทยใหญ่นะครับ ดอยลางมีหลายชนเผ่าที่อยู่ตรงดอยลางนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเรื่อยๆ ทัวร์ดอยลางให้ วันนี้พาไปที่สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆ ที่ให้นะครับ ครับ ไปดูกันนะครับ